ตอนนี้นักบอลก็ออกมาแล้วครับ ตอนนี้น้องๆนักบอลก็ออกมาแล้วครับ เสื้อสีชมพูนี่คงจะเป็นอบจชัยนาทนะครับ อบจชัยนาทออกมาแล้วครับ วันนี้เด็ดมาก แมตช์หยุดโลกนะฮะวันนี้ อบจชัยนาทชัยนาท แมตช์หยุดโลกครับ วันนี้ยิ่งใหญ่จริงๆครับหมอนทองวิทยายิ่งใหญ่จริงๆ ผมสอบถามทุกคนก็มาเชียร์แต่หมอนทองหมอนทองนะครับวันนี้เยอะมากเลย ฝั่งนี้ก็เป็น กรรมการครับฝั่งนี้จะเดินออกมาจากท้องสนามนะที่ใต้ที่พักนะฮะตอนนี้กำลังจะออกมาตั้งแถว ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ช่องเจ็ดสีและอาจารย์สกลเขา ผู้จัดการทีม หลายหน่วยงานครับวันนี้ ตอนนี้คณะกรรมการเขาก็ลงสู่สนามกันนะครับตอนนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนักกีฬาก็จะเดินตามออกมานะฮะ นักกีฬาก็จะเดินตามออกมาฝั่งนี้ ขอมุมกล้องครับขอมุมกล้องหน่อย ขอมุมกล้องนะครับ วันนี้ สุดยอดแน่ๆเลยนะครับวันนี้นัดหยุดโลกหมอนทองวิทยาอบจชัยนาทนะฮะ วันนี้ใครจะอยู่ใครจะได้แชมป์ นัดหยุดโลกจริงๆนะฮะ